สามแสนเจ็ดพันติดครับ
สามศูนย์เจ็ดราคาปรับลงมาให้แล้วนะคะ มีไหมคะปีสองพันสิบเก้า
โหนั่นแหละพี่หมี
นับค่ะ สามศูนย์เจ็ดนะคะนับหนึ่ง สามศูนย์เจ็ดนับสอง และสามศูนย์เจ็ดนับ สามนะคะจบที่ราคาสามแสนหกพันบาทสามศูนย์เจ็ดค่ะนับหนึ่ง สามศูนย์เจ็ดนับสอง และสามศูนย์เจ็ดนับ สามนะคะจบหนึ่ง มีไหมคะ
ให้ดูอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ
สองแสนหมื่นหนึ่งพัน
ตอนALTIS นะครับ
ได้เกรดเอค่ะได้ปีหนึ่งเก้า
ให้ดูยาวกันเลยนะครับเปิดถูกมากเลยครับทำไมเยอะนิดนึงครับคันนี้
มีไหม
นะครับ ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับผมเกรดเอทำไมเยอะนิดนึงครับไม่สองแสนกว่าครับ จบไปแล้วสองคันครับผม
ตรวจสอบค่ารถกันก่อนนะคะคุณลูกค้า
นะครับลูกค้ากำลังดูรถอยู่นะฮะดักตัดสินใจอยู่ครับ เพื่ออะไรให้ดูกันยาวๆเลยครับ
รับไหมคะสอง แสนแปดหมื่นหนึ่งค่ะ
คันหลังหนึ่งหนึ่งห้าก็ใช่ครับผม
สองแปดหนึ่งซื้อเกรดเอซื้อปีหนึ่งเก้า หากไม่มีขออนุญาตนะคะผ่านได้เกรดเอ
เอ่อคนละราคากันครับนี่สามแสน
สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
นะฮะ
นับค่ะสามหนึ่งสี่และสามหนึ่งหกที่ด้านใน
ให้ดูยาวๆเลยครับผมนะฮะ
นะคะ สามหนึ่งหกค่ะนับหนึ่งค่ะสามหนึ่งหกค่ะสามหนึ่งแปดค่ะราคาเปลี่ยนค่ะสามสองศูนย์ค่ะราคาเปลี่ยนค่ะสามสองศูนย์นะคะนับหนึ่งค่ะสามสองศูนย์นะคะนับสองและสามสองศูนย์นับ
คันนี้หนึ่งสี่เขาไปสู้กันครับ
เปลี่ยนค่ะสามสองสองค่ะนับหนึ่งสามสองสองค่ะนับสองสามสองสองนับเปลี่ยนค่ะสามสองสี่ค่ะนับหนึ่งสามสองสี่ค่ะนับสองสามสองสี่นับ
คันที่หนึ่งถึงห้าสู้กันมันเลยครับ นะฮะ
สามค่ะจบที่ราคา สามแสน สองหมื่นสี่พันนะคะลูกค้าหมายเลข